ผมรู้สึกว่าดูแล้วแบบว่าฮาทั้งเรื่องเลยครับ
เป็นหนังที่สนุกมากเลยค่ะ
พี่แจ๊ดเล่นเยอะมาก
ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยค่ะ
นักแสดงแสดงดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็หนังทำออกมาได้แบบสนุกแล้วก็หัวเราะตลอดเลยค่ะ ทุกฉากเลยค่ะ
เลยทุกคนก็คือความสามารถเยอะมาก ตลกก็คือแบบเต็มที่เลยค่ะ
สนุกมากค่ะ เป็นหนังที่ออกแอคชั่นแต่ว่าแบบไม่ซีเรียสเกินไปเนาะแบบส่วนมากติดตลกมากกว่า
ไม่คิดว่าแบบจะขำทั้งเรื่องอะแบบ
คือมันมีหลายช็อตมากเลยครับที่หนังเรื่องนี้ทำให้เราขำได้ครับ
ถ้าดูหนังตลกมาหลาย ๆ เรื่องแล้วอะเรื่องเนี้ยไม่มีมุกที่แบบทำให้เราเงียบเลย เรายิ้มตลอดเลย
สนุกค่ะ ปั่นดีคลายเครียดดีค่ะ
ขำค้างออกมาเลย ครบเครื่องจริงครับ ทั้งแบบกระแสสังคมตอนนี้ทั้งมุกทุกอย่างก็คือทันสังคมมากคือดูหนังพี่พศเรื่องเดียวก็รู้ทันเหตุการณ์ทุกอย่างเลยครับผม
หลังจากดูจบเหมือนหนังเสือเผ่นหนึ่งอ่ะเป็นจดหมายเหตุอะ <laughs> ที่แบบว่าบอกเลยว่าช่วงยุค 2022 ถึง 2023 เนี่ยมีอะไรที่แบบเป็นกระแสหรือว่าเป็นไวรัลมากเนี่ยฮะ
คิดว่าต้องออกมาดีแน่นอนแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงครับ
โอ้แซ่บสุดๆเลยค่ะ อยากให้มาดูเองเลย ไม่อยาก spoil เนาะแต่แบบสุดยอดมากเลย
สนุกมาก มีรอบ2แน่นอน
มีรอบ2รอบ3แน่นอนค่ะ
6 เมษายนนะครับทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมมาดูเสือเผ่นหนึ่งนะครับผม
ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เฉพาะในเครือเมเจอร์เท่านั้น